อัปเดต BIOS Intel ตัวใหม่แก้ไขปัญหา CPU อาการ crash ค้างว่าแต่ความเร็วเนี่ยมันจะตกลงไหมประสิทธิภาพมันจะกลับมาแรงเหมือนเดิมเหมือนตอนที่ซื้อมาใหม่ๆหรือเปล่า คลิปนี้มาดูกันครับ คอมคร้าบทำเรื่องคอมให้เป็นเรื่องง่าย สวัสดีครับ ผมบอลคอมคร้าบนะครับ จากประเด็นดราม่าก่อนหน้านี้นะที่ทาง CPU Intel เนี่ยมีอาการ crash ค้างเล่นเกมแล้วเด้งจอฟ้าอะไรต่างๆ นานา ซึ่งปัญหาตรงนั้นเนี่ยเกิดจากตัว microcode ของ CPU Intel ที่เรียกไฟเกินนะครับ ล่าสุดเมื่อเดือนสิงหาคมที่ผ่านมาเนี่ยทาง Intel ได้ออก BIOS ตัวใหม่นะครับให้กับผู้ผลิตเมนบอร์ดทุกรุ่น ทุกยี่ห้อให้อัปเดตกันนะครับ ซึ่งเขาเคลมไว้ว่าสามารถแก้ไขปัญหา CPU อาการ crash ค้างได้รวมถึงประสิทธิภาพเนี่ยจะกลับมาแรงเหมือนเดิมด้วยนะ โดยในคลิปนี้เราจะมาทดสอบกันนะครับว่าก่อนและหลังอัปเดต BIOS นี้เนี่ยประสิทธิภาพของตัว CPU Intel Gen 13 Gen 14 เนี่ยทั้งในเรื่องของการเล่นเกมตัดต่อวิดีโอการกินไฟ และก็อุณหภูมิ CPU ว่าจะมีการเปลี่ยนแปลงไปไหมนะครับซึ่งต้องบอกก่อนว่าก่อนหน้านี้ที่เคยทดสอบมาเนี่ยตัวอุณหภูมิ CPU ตัวนี้ค่อนข้างร้อนมากๆนะครับตัว i5 14600KF นี่เนี่ยถ้าเป็นค่า default mainboard เดิมๆนะครับอุณหภูมิ CPU เนี่ยจะร้อนแตะ100 องศาง่ายมากๆนะครับทั้งๆที่ใช้ซิงค์ลมตัวใหญ่เนี่ยยังแทบจะเอาไม่อยู่เลยนะอ่ะเดี๋ยวต่อไปนะครับเราไปดูผลทดสอบกันนะว่าก่อนและหลังอัปเดต BIOS เนี่ยเป็นยังไงกันบ้าง แต่ก่อนอื่นนะครับเรามาดูวิธีการอัปเดต BIOS กันก่อนนะครับผมขั้นตอนแรกเนี่ยก็คือเข้าไปที่ Google Search หาตัวรุ่น Mainboard แล้วก็เข้าไปที่เว็บไซต์ของผู้ผลิตนะครับอย่างตอนนี้เนี่ยแอดมินบอลใช้ตัว TUF Gaming B660ME ที่เป็น DDR4 ตัวนี้นะครับซึ่งถ้าเราไม่ทราบว่าเมนบอร์ดของเราเป็นรุ่นอะไรนะครับเราสามารถดูได้ที่ตัวโปรแกรม CPU-Z นะแล้วไปตรงที่แท็บเมนบอร์ดตรงนี้นะครับจะมีบอกเลยว่าเป็นโมเดลอะไร แล้วก็ BIOS ตอนนี้เนี่ยเป็นเวอร์ชันอะไรอยู่นะครับพอเข้ามาที่หน้าเว็บไซต์ผู้ผลิตเมนบอร์ดแล้วนะครับก็ไปดาวน์โหลดตัว BIOS นะอย่างของ ASUS เนี่ยจะอยู่ตรงที่แท็บสนับสนุนตรงนี้ จากนั้นนะครับก็เลือก Driver และเครื่องมือ เลือก BIOS Firmware จากนั้นนะผมเลื่อนลงมาด้านล่างนะครับตัวล่าสุดของเขาเนี่ยอย่างรุ่นนี้นะครับจะเป็นตัวเวอร์ชัน3403 นะจะใหม่กว่าตัวที่ใช้อยู่ตอนนี้ที่เป็น 3401 เดี๋ยวให้ดูตัวหน้า BIOS เขานิดหนึ่งนะครับจะเห็นได้ว่าเนี่ยมันเขียนไว้เลยว่า New BIOS include Intel Microcode 0x129 ตรงนี้นะครับที่เป็นปัญหาอยู่ตอนนี้นั่นเองนะครับผมโดยจะเพิ่มความเสถียรให้กับ CPU Intel 73 แล้วก็ 74 ทั้งรุ่นที่เป็น K แล้วก็ Non K ด้วย กดดาวน์โหลดมาเลยครับพอเราโหลดไฟล์ BIOS มาแล้วนะครับก็ให้ทำการแตกไฟล์ BIOS ตัวนั้นเนี่ยลงแฟลชไดรฟ์นะครับผมขอเสียบแฟลชไดรฟ์ไปนิดนึงปึ๊บ อันนี้คือเอาตัวแฟลชไดรฟ์ลง Windows มาทำตัวแฟลชไดรฟ์ลง BIOS นะ วางลงไปปึ๊บปั๊บปึ๊บปั๊บ อันนี้นะครับก็คือตัว patch ล่าสุดนะ3403 ตรงนี้ จากนั้นก็ทำการ restart เครื่องเพื่ออัปเดต BIOS นะครับผม พอเครื่องมันดับไปแล้วนะครับ ก็กดปุ่ม delete หรือว่าปุ่ม F2 เพื่อเข้าหน้า BIOS นะ กดย้ำๆไปเลยครับ อันนี้ก็คือหน้าตา BIOS ของ ASUS นะครับ เห็นได้ว่าตัวนี้เนี่ยใช้ CPU i5 14600KF แล้วก็กด F7 นะครับ เพื่อไปหน้าตัว Advanced Mode แล้วก็ไปที่เมนู Tool นะครับของ ASUS เนี่ย แล้วก็เลือกอันแรกเลยนะครับ ASUS Easy Flash นะ Enter เข้าไป แล้วก็ Browse หาตัว BIOS ตะกี้นี้ที่เราก๊อปไว้ใน Flash Drive นะครับ อ่ะนี่ก็คือจะเจอตัวไฟล์ BIOS แล้วนะ กด Enter เพื่ออัปเดตไปเลยนะครับ กด yes ไป yes yes อีกทีนึง รอมันอัปเดตสักครู่นึงนะครับ ซึ่งต้องบอกก่อนว่าตอนที่อัปเดต BIOS เนี่ย ไฟห้ามดับเด็ดขาดนะ ถ้าดับตอนที่อัปเดต BIOS เนี่ยก็คือคอมเนี่ยอาจจะพังได้นะครับผม อันนี้ให้ดูนิดนึงนะครับ เวอร์ชันเดิมเนี่ยคือเป็น 3401 เวอร์ชันใหม่เป็น 3403 นะ พออัปเดตเสร็จแล้วนะครับ ก็กดโอเค Enter ไป เครื่องก็จะดับนะครับผม แล้วก็จะ restart ขึ้นมาใหม่อีกรอบ พออัปเดต BIOS เสร็จแล้วนะครับ ก็อย่าลืมเข้าไปที่ BIOS แล้วก็ตั้งค่าเปิดตัว XMP ด้วยนะครับ เพราะว่าถ้าอัปเดตใหม่เนี่ยตัว XMP มันจะปิดอยู่นะ เป็น Disable นะครับ จะเห็นได้ว่าตัว DDR RAM เนี่ยมันวิ่งแค่ 2133 เท่านั้นนะครับ ซึ่งจริงๆ แล้วเนี่ยซื้อมา 3,200 เมกะเฮิรตซ์นะ Enable ไปนี่นะครับผม RAM DDR4 ก็จะวิ่ง 3,200 เมกะเฮิรตซ์แล้ว แล้วก็ Save นะครับ กด F10 แล้วก็กด Enter ไปเลย เพื่อเข้าหน้า Windows ต่อไป พอเข้าหน้า Desktop มาแล้วนะครับ เดี๋ยวเรามาทำการทดสอบกัน สำหรับผลทดสอบเกม Cyberpunk 2077 นะครับ กราฟิกเนี่ยปรับเป็นแบบ Ray Tracing Ultra เล่นบนความละเอียด Full HD นะ ก่อนอัปเดต BIOS นะครับ ได้ frame rate เฉลี่ยอยู่ที่ 148.1 fps นะครับ แล้วก็หลังอัปเดต BIOS เนี่ยอยู่ที่ 147.98 fps ก็คือแทบไม่ได้แตกต่างกันเลยนะ ถัดมาเป็นเกม Wukong นะครับ กราฟิกเนี่ยปรับเป็นแบบ Very High ก่อนอัปเดต BIOS เนี่ยได้ frame rate เฉลี่ยอยู่ที่ 135 fps นะครับ แล้วก็หลังอัปเดต BIOS ได้อยู่ที่ 136 fps นะ ก็คือต่างกันแค่ 1 fps เท่านั้น ทีนี้มาดูเกม Forza Horizon 5 กันบ้างนะครับ กราฟิกเนี่ยปรับเป็นแบบ Extreme นะครับ ก่อนอัปเดต BIOS เนี่ยได้ frame rate เฉลี่ยอยู่ที่ 180 fps แล้วก็หลังอัปเดต BIOS เนี่ยได้เพิ่มขึ้นมาเป็น 185 fps ด้วยกัน แล้วก็มาดูการตัดต่อวิดีโอกันบ้างนะครับ โดยการทดสอบ Export ไฟล์นะ ก่อนอัปเดต BIOS นะครับ ใช้เวลา Export ไฟล์คลิปนี้เนี่ยความละเอียด 4K เนี่ยใช้เวลาอยู่ที่ 2 นาทีกับอีก 25 วินะครับ แล้วก็หลังอัปเดต BIOS เนี่ยใช้เวลา Export ไฟล์ 2 นาทีกับอีก 22 วิด้วยกัน ก็คือต่างกันแค่ 3 วิเท่านั้นเอง ถัดมานะครับมาดูโปรแกรม Benchmark กันบ้างนะ อย่างตัว Cinebench R23 นะครับก่อนอัปเดต BIOS เนี่ยได้คะแนน Multi Core อยู่ที่ 23,077 แต้ม แล้วก็ Single Core อยู่ที่ 2,000 กับอีก 46 แต้มด้วยกัน หลังอัปเดต BIOS นะครับได้เพิ่มขึ้นมา Multi Core เนี่ยอยู่ที่ 2,351 แต้ม ส่วน Single Core เนี่ยอยู่ที่ 2,038 แต้มนะครับ ผัดกันแพ้ผัดกันชนะนะ ถัดมามาดูโปรแกรม 3DMark Time Spy นะครับ ก่อนอัปเดต BIOS เนี่ยคะแนนโดยรวมได้อยู่ที่ 17,577 แต้มนะครับ CPU เนี่ยได้คะแนน 15,969 แต้ม พอหลังอัปเดต BIOS มาแล้วนะครับ คะแนนโดยรวมเนี่ยก็ได้มากขึ้นนิดหนึ่งนะ ได้อยู่ที่ 17,591 แต้ม แล้วก็คะแนน CPU เนี่ยได้อยู่ที่ 16,000 กับอีก 15 แต้มนะครับ ก็คือได้คะแนนเพิ่มขึ้นมาเนี่ยทั้ง 2 ตัวเลยนิดนึง แล้วก็ปิดท้ายผลทดสอบของ HWmonitor นะครับ อุณหภูมิ CPU เนี่ยก่อนและหลังทดสอบคือได้เท่ากันเป๊ะๆนะครับ อยู่ที่ 100 องศานะ ส่วนตัว V-Core นะครับที่เมนบอร์ดจ่ายไฟเนี่ยปรับ auto ทั้งคู่นะครับ ก่อนอัปเดต BIOS เนี่ยที่อยู่ที่ 1.394 โวลต์นะครับ หลังอัปเดต BIOS เนี่ยขึ้นไปอยู่ที่ 1.403 โวลต์ด้วยกันก็คือต่างกันนิดเดียวนะครับ แล้วก็ตัว CPU power การกินไฟของเขาเนี่ยก่อนอัปเดต BIOS นะครับกินไฟสูงสุดเนี่ยอยู่ที่ 172.09 วัตต์นะครับ แล้วก็หลังอัปเดต BIOS เนี่ยอยู่ที่ 172.24 วัตต์ ก็คือต่างกันนิดเดียวจริงๆนะ สรุปนะครับผมจากที่ได้ทดสอบมานะครับ เดี๋ยวบอลจะขึ้นกราฟให้ดูนะ จะเห็นได้ว่าก่อนและหลังอัปเดต BIOS เนี่ยประสิทธิภาพเนี่ยแทบจะไม่ได้แตกต่างกันเลยนะครับ ต่างกันอย่างมากแค่แบบไม่ถึง 3%ด้วยซ้ำนะครับ ถ้าดูจากการเล่นเกมเนี่ย frame rate เฉลี่ยก็คือต่างกันแค่แบบ 1-2 เฟรมเท่านั้นเองนะครับ จะมีแค่ Forza เนี่ยที่ต่างกันเยอะหน่อยประมาณ 5 เฟรมด้วยกันนะครับ แต่ถ้าเรามาดูรายละเอียดลึกๆกันแล้วเนี่ยมาดูในส่วนของ CPU render อย่างเกม Forza Horizon 5 เนี่ยจะเห็นได้ว่ามีความแตกต่างกันค่อนข้างเยอะนะครับ อันนี้คือต่างกันหลายเปอร์เซ็นต์อยู่นะครับ รวมถึงตัวเกม Black Myth Wukong เองนะครับ ตรงช่อง Minimum Frame Rate นี้เนี่ยก่อนอัปเดต BIOS นะครับอยู่ที่ 100 fps พออัปเดตไปแล้วเนี่ยจะอยู่ที่ 111 fps ด้วยกัน อันนี้คือต่างกัน 11%เลยนะ แนะนำว่าถ้าเพื่อนๆคนไหนนะครับที่ใช้ CPU Intel 73 74 อยู่ไม่ว่าจะเป็นตัวรหัส K หรือว่าไม่ K ก็ตามเนี่ยก็อัปเดต BIOS ไว้ก็จะดีที่สุดนะครับผมอย่างน้อยก็เพิ่มประสิทธิภาพขึ้นมานิดนึงแล้วกันนะ แล้วก็เพิ่มในเรื่องของความเสถียรเนี่ยมากขึ้นด้วยนะครับ ซึ่งส่วนตัวเนี่ยเข้าใจว่าถ้าเป็นตัว CPU ที่เป็น Core i9 หรือว่า Core i7 นี้เนี่ยตัวเลขความแตกต่างระหว่างก่อนและหลังอัปเดต BIOS เนี่ยน่าจะเห็นผลชัดมากกว่านี้นะ มากกว่าตัว Core i5 ที่แอดมินบอลทดสอบอยู่ ส่วนในเรื่องของอุณหภูมิ CPU แล้วก็การกินไฟนะครับ ก่อนและหลังอัปเดต BIOS เนี่ยถ้าเป็นค่า default นะครับแทบจะไม่ได้แตกต่างกันเลยนะ ตัวเลขเนี่ยแทบจะเข้ากันเป๊ะๆนะครับ แล้วก็ความร้อนเนี่ยก็เท่ากันด้วยนะครับ นี่ขนาดใช้ตัวซิงค์ลมอันใหญ่แบบนี้นะ อุณหภูมิเนี่ยยังล่อไป 100 องศานะครับ แนะนำว่าถ้าใครใช้ CPU Intel 73 74 ที่เป็นรหัส K เนี่ยควรใช้ซิงค์น้ำมากกว่าซิงค์ลมแบบนี้นะ หรือว่าไป UnderVolt เพื่อลดไฟลงก็ได้นะครับ จะช่วยได้เยอะนะ ถ้าใครที่ UnderVolt ไม่เป็นเนี่ยแอดมินบอลเคยทำคลิปไว้ให้แล้วก็ลองไปดูกันได้นะ บอกเลยว่าช่วยลดอุณหภูมิเนี่ยได้เยอะจริงๆ ซึ่งจะบอกว่าตอนที่แอดมินบอลเนี่ย UnderVolt CPU ตัวนี้นะครับให้จ่ายไฟ 1.2 โวลต์เนี่ยคะแนน Cinebench นะครับตัว Multi-Core เนี่ยได้มากกว่าค่า default เดิมๆของเมนบอร์ดอีกนะคะแนนเนี่ยทะลุ 24,000 ไปเลย สำหรับคลิปนี้ก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับ ถ้าเพื่อนๆคนไหนมีคำถามหรือว่าสงสัยอะไรเพิ่มเติมยังไงเนี่ยก็สามารถมาคอมเมนต์ได้ที่ใต้คลิปนี้กันได้เลยนะครับ ยังไงก็อย่าลืมฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe Channel คอมคร้าบกันด้วยละกัน ในคลิปนี้ผมบอลคอมคร้าบขอตัวลาไปก่อนแล้วกัน สวัสดีครับผม